วันนี้ลุงจะมาพูดคุยในประเด็นเรื่อง Name Check นะครับ Name Check ไม่ผ่านเราจะถูกตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลทันที Name Check คืออะไรทำไมถึงตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลได้ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงมีคำตอบให้นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันนะครับ วันนี้มีประเด็นหนึ่งนะที่ทางเพจ TC Thailand ได้ประกาศ เลขประจำตัวนะครับของผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบรายชื่อ Name Check จากทางประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งผู้ที่มีผลไม่ผ่านนะครับจะไม่มีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เขาก็จะมีตารางให้นะครับว่า สัมภาษณ์วันไหนมีหมายเลขอะไรบ้างนะครับลุงเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ก็อันนี้หลายท่านสงสัยนะครับว่าไอ้ Name Check มันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงร้ายแรงถึงขั้นที่ตัดสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์ ตัดสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์ก็คือถูกตัดสิทธิ์ออกจากโครงการไปเลยนะครับ หมดสิทธิ์ที่จะไปทำงานที่อิสราเอล เจ้า Name Check นะครับ มันก็คือการตรวจสอบรายชื่อ ทาง TC Thailand นะครับจะรวบรวมรายชื่อและนามสกุลนะครับ ส่งให้ทางรัฐอิสราเอล จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่รัฐอิสราเอลก็จะเข้าไปสู่กระบวนการคัดกรองเบื้องต้น โดยทางการอิสราเอลจะนำรายชื่อและนามสกุลไปตรวจสอบนะครับในระบบของเขา จากนั้นนะครับเมื่อผลการตรวจสอบว่าผ่านก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสัมภาษณ์ได้ แต่เมื่อผลการตรวจสอบไม่ผ่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ และก็ไม่ให้เข้ารับการสัมภาษณ์ ถูกตัดสิทธิ์ออกจากโครงการเลยนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ากระบวนการของเขามันมีอะไรบ้างนะครับ ซับซ้อนขนาดไหนตรวจมากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเป็นของหน่วยงานอิสราเอลเลยนะครับ หลายท่านยังเข้าใจว่า TAC Thailand เป็นผู้ตรวจสอบและ TAC Thailand เป็นผู้ตัดสิทธิ์นะครับ ต้องขอย้ำว่าทางหน่วยงานของประเทศอิสราเอลเป็นคนตัดสินมานะครับ ทีนี้ในมุมมองของลุงนะครับ เท่าที่ลุงทราบเนี่ยลุงแบ่งออกเป็น 4 สาเหตุดังต่อไปนี้นะครับ สาเหตุแรกก็คือ การที่เราเคยมีประวัติ ไปทำงานที่อิสราเอลหรือประวัติการขอวีซ่าที่อิสราเอลนะครับ สาเหตุที่ 2 จะเป็นเรื่องของครอบครัวของเราเคยไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ปัจจุบันยังคงทำงานอยู่ เขาจะมีการตรวจสอบรายชื่อของครอบครัวเราด้วยนะครับ สาเหตุที่3นะครับจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดในเรื่องของตัวบุคคล ชื่อและนามสกุลซ้ำซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายแบบละเอียดอีกทีนะ สาเหตุที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำแบ็คลิสต์นะครับ ก็คือจะเป็นบุคคลที่ห้ามเข้าประเทศอิสราเอลเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มจากสาเหตุแรกแล้วกันนะครับ สาเหตุแรกนะครับจะเป็นเรื่องของข้อมูลของเราเองนะครับ ว่าเราเคยไปทำงานที่อิสราเอลมาก่อนไหมนะครับ สมมุตินะครับว่าคุณเคยไปทำงานที่อิสราเอลในรุ่นที่ 15 นะครับ แล้วก็ทำงาน จนครบสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือไม่ครบสัญญาก็ตามนะครับ แล้วคุณตัดสินใจกลับมานะครับ คุณจะมาสมัครรุ่นที่ 18 เพื่อกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกไม่ได้นะครับ ทางการอิสราเอลจะให้โอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ บางคนอาจจะแย้งลุงว่าอ้าวแล้วตอนที่มีโครงการแท็ก2นะครับทำไมไปได้นะครับ อันนั้นเป็นกรณีพิเศษนะ พอดีช่วงนั้นทางอิสราเอลเขาขาดแคลนแรงงานนะครับ เขาก็เลยอนุญาตให้แรงงานที่เคยมีประสบการณ์ไปทำงานที่อิสราเอลและครบสัญญาจ้างแล้วนะครับ สามารถกลับไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ เป็นกรณีพิเศษครั้งเดียวที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยไปแล้วแล้วมาสมัครโครงการ TEC Thailand แล้วพอไปตรวจสอบ Name Check นะครับ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ คือผลตรวจสอบไม่ผ่านนะครับ หรือคนที่เคยไปสมัครกับบริษัทเอกชนนะครับ คุณอาจจะขอวีซ่าผ่านแล้วคุณไม่เดินทางต่อนะครับทางการอิสราเอลอาจจะระงับนะครับในการขอวีซ่าครั้งต่อไปของคุณนะครับ คือคุณสมัครทั้งของเอกชน แล้วก็ของโครงการ TEC Thailand นะครับ ปรากฏว่าเอกชนยื่นก่อนนะครับ แล้วพอ TEC Thailand ยื่นเข้าไปเนี่ย มันก็อาจจะมีผลในการตัดสิทธิ์ได้ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่เท่าที่เคยได้ยินมาว่ามันมีประเด็นแบบนี้อยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ขอวีซ่าแล้วนะครับ แล้วผลคือไม่ผ่าน เขาจะบันทึกไว้เลยว่าไม่ผ่านเพราะอะไร แล้วพอเราไปขอซ้ำนะครับ ก็จะถูกปฏิเสธอีก หากไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้เรานะครับได้รับโอกาสในการแก้ไขผลได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุต่อมานะครับ สาเหตุต่อมาจะเป็นเรื่องของครอบครัวครับ ผู้สมัครอาจจะถูกตัดสิทธิ์หากมีสมาชิกในครอบครัวโดยตรงของเรานะครับกำลังทำงานอยู่ในรัฐอิสราเอลนะครับ ครอบครัวของเรามีใครบ้างล่ะ ก็จะมีพ่อแม่นะครับแล้วก็มีคู่สมรสนะครับ ภรรยาแล้วก็บุตรนะครับ ก็จะเป็น สายตรงนะครับ ถ้าเป็นพี่เป็นน้องไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหากบุคคลเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นสายตรงของเราเนี่ยยังคงทำงานที่อิสราเอลนะครับ หรืออาจจะกลับมาแล้วก็ตามนะครับ อันนี้ลุงไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าบางคนก็ไปได้ บางคนก็ไปไม่ได้นะครับ ถึงบอกว่ามันอยู่กับทางการอิสราเอลเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินนะครับ และเราคงไปแย้งอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่คุณจะถูกตัดสิทธิ์หรือผล Name Check ไม่ผ่านได้นะครับ นี่คือสาเหตุที่2นะครับ มาถึงสาเหตุที่3นะครับ สาเหตุนี้จะเป็นเรื่องความซวยก็ว่าได้นะครับ เราซึ่งเป็นผู้สมัครไม่เคยมีประวัติไปทำงานที่อิสราเอลเลยนะครับ เรียกว่า ใหม่ซิงๆเลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวจะไปทำงานที่อิสราเอลแต่ดันนะครับมีคนที่เคยไปทำงานในอิสราเอลและมีชื่อและนามสกุลเดียวกับเราเลยนะครับเพราะว่า เวลาคนที่มีนามสกุลที่ใช้กันเยอะๆเนาะอาจจะตั้งชื่อตรงกันได้เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับใครที่กำลังจะสมัครรุ่นที่19ถ้าไม่อยากมีปัญหานะลองเช็คชื่อตัวเองว่าชื่อตัวเองเนี่ย มันใช้กันเยอะไหมถ้าใช้กันเยอะก็แนะนำให้เปลี่ยนก่อนสมัครแต่แนะนำก่อน เปลี่ยนก่อนสมัครนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนหลังสมัครจะไม่ได้นะครับลุงไม่สามารถบอกได้นะครับว่าชื่อและนามสกุล ที่มันเหมือนกันเลยนะ มันจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายได้นะซึ่งถ้าเราไม่อยากเสี่ยงนะเราก็ อย่าใช้ชื่อที่มันคิดว่าคนอื่นใช้กันเยอะๆเลยนะครับเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ละกันนะครับหรือปัญหานี้อาจจะไม่มีหรือว่าน้อยลงแล้วเพราะเขาอาจจะเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปตรวจสอบเพิ่มเติมก็ได้นะครับ สาเหตุที่4สาเหตุสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ เราคงไม่สามารถไปเจาะเรื่องระบบของเขาได้นะครับคือทางอิสราเอลก็น่าจะมีระบบหนึ่งนะครับที่เอาไว้ตรวจสอบ คนที่จะเข้าประเทศเขานะครับเขาก็จะมีข้อมูลจากหลากหลายประเทศนะครับส่งมาให้เขาแล้วหากมันมีข้อมูลที่ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดประวัติอาชญากรรมนะครับหรือเป็นบุคคลที่ลักลอบไปทำงานประเทศต่างๆนะครับ หรือมีภัยต่อความมั่นคงนะครับเขาก็อาจจะห้ามเราเข้าประเทศแล้วก็ติดแบ็คลิสต์เรานั่นเองนะครับพอห้ามเราเข้าประเทศเวลาไปตรวจสอบ Name Check ก็จะไม่ผ่านนะครับก็จะเป็น4สาเหตุหลักๆนะครับที่ลุงพอจะนึกออกนะครับเอาเป็นว่านะครับส่วนใหญ่จะเจอข้อนี้นะครับก็คือเคยไปทำงานมาแล้วนั่นแหละนะครับแล้วจะลักไก่ไปทำงานซ้ำอีกแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับที่ปัจจุบันยังคงทำงานอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าผลการตรวจสอบไม่ผ่านสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่นะครับต้องบอกว่ายากครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะสอบถามเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับว่าเอ๊ะเราโดนตัดสิทธิ์เพราะสาเหตุอะไรกันแน่นะครับเขาก็อาจจะตอบมาหรือเขาอาจจะไม่ตอบก็ได้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลความลับของเขานะครับก็ลองสอบถามดูแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องทำใจไว้เลยนะครับว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่น่าจะแก้ไขผลอะไรได้นะครับก็ต้องยอมรับในเรื่องการตรวจสอบ Name Check นะครับลุงว่าถ้าพอจะแก้ได้นะครับมันก็จะมีเคสแค่ กรณีชื่อซ้ำนะครับ อาจจะขอให้พิจารณาใหม่หรือว่าส่งหลักฐานไปว่าเรา มีหมายเลขบัตรประชาชนที่ต่างกันนะ ซึ่งประเด็นนี้ลุงคิดว่าเจ้าหน้าที่เขาทำอยู่แล้วนะครับ ส่วนกรณีที่เคยสมัครบริษัทเอกชนนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากบริษัทเอกชนอาจจะไปถอนคำร้องขอวีซ่าเดิมออกไปนะครับ ก็คงยากเนาะที่เขาจะมาทำเพื่อเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้นะ ลุงมองว่าใครที่อยากไปทำงานโครงการ TEC Thailand กับกรมการจัดหางานกับโครงการ TEC Thailand นะครับ คุณต้องตัดสินใจนะครับ อย่าเหยียบเรือสองแคม อย่าเลือกสองเส้นทางนะครับ คุณคิดเลยว่าคุณจะไปเอกชนหรือไปกับรัฐเอาให้ชัวร์ๆแน่ๆเลยนะครับ ถ้าจะไปกับเอกชนไปให้สุดนะครับ จนได้งาน หรือถ้าจะไปกับโครงการ TEC Thailand ก็รอให้มีการเปิดรับสมัคร แล้วก็สมัครกับโครงการ TEC Thailand ไม่สมัครกับบริษัทเอกชนนะครับ เลือกเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำที่ลุงพอจะแนะนำให้กับพวกเราได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็อยากจะให้รุ่นที่ 19 นะครับ ที่กำลังจะเปิดรับสมัครในอนาคต ก็ฟังข้อมูลนี้ไว้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าคุณไปเหยียบเรือ2แคมนะครับ เลือก 2 เส้นทาง คุณก็จะเจอปัญหานี้ได้นะครับ มันก็จะทำให้คุณตัดสิทธิ์และสุดท้ายคุณไม่ได้ไปทำงานที่อิสราเอลสักเส้นทางเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนหวังว่าทุกคนที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลในเร็วๆนี้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ